สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Play x Proud อีกแล้วนะครับ ออยู่กับผมครับครูจูนครับกบสำลิดคำเรืองฤทธิ์ครับ ใน อี พี ที่สองนี้เราจะพบกับ สิบ พฤติกรรมนะครับที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า สิบ พฤติกรรมเนี่ยที่ผมครูจูนนะครับได้รวบรวมไว้หรือสรุปไว้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันมีการอ้างอิงนะครับโดยเราอ้างอิงมาจากแบบประเมินที่เรียกว่า สแนป โฟร์ นะครับ ซึ่งเป็นแบบประเมินคัดกรองนะครับภาวะที่ เสี่ยงสมาธิสั้น นะครับซึ่งแบบประเมินนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นนะครับโดยสเวนสันนะครับโนแลนและก็เพลแฮมนะครับ ตามแนวการประเมินของแบบประเมินที่เรียกว่า สแนป โฟร์ นะครับก็จะใช้ในเด็กที่มีอายุ หก ปีขึ้นไปก็คือในระดับชั้นประมาณป หนึ่ง นะครับป หนึ่ง ขึ้นไปถึงจะใช้แบบประเมินนี้ได้นะครับการใช้งานก็จะมีในส่วนของผู้ปกครองและก็คุณครูนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ปกครองกับครูเนี่ยจะต้อง เจอเด็กมาไม่น้อยกว่า หก เดือนนะครับหรือว่ารู้จักเด็กมาไม่น้อยกว่า หก เดือนเห็นพฤติกรรมของเด็กนะครับก็ให้จินตนาการนึก ลองนึกย้อนกลับไปนะครับในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาว่าเด็กเกิดพฤติกรรมมากน้อยแค่ไหนซึ่งจริงๆแล้ว สแนป โฟร์ เนี่ยเขาจะมีตั้ง ยี่สิบเก้า ไอเทมหรือมีตั้ง ยี่สิบเก้า อาการนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะสรุปออกมาให้เหลือประมาณ สิบ นะครับจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆเพื่อ เพื่ออะไร ไม่ได้อยากให้เอาไปประเมินเพื่อที่จะบอกว่าน้องเป็นสมาธิสั้นหรือไม่เป็นนะครับสำหรับผู้ปกครองหรือว่าคุณครูท่านใดที่ที่เริ่มสงสัยหรือมีมีความสงสัยในตัว ในตัวของเด็กหรือว่าในตัวของผู้ที่อยู่ในความปกครองเราเนี่ยว่าเออเอ หลังๆนี่เริ่มไม่ค่อยฟังแล้วนะเออหลังๆนี่เริ่มวุ่นวายเออ เริ่ม มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไม่ฟังติดมือถือติดเกมเกินผิดปกติ ใช้ทำงานบ้านไม่ค่อยทำนะครับ ผมสรุปมาให้สิบข้อครับเพื่อที่จะลองไปสังเกต พฤติกรรมนะครับหรือว่าดูว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา ก็ถ้ามันเข้าเกณฑ์เดี๋ยวเราก็จะมีการแนะนำต่อว่าต้องทำยังไง นะครับ หรือถ้าไม่เอาดีกว่าไม่ใช้คำว่าเข้าเกณฑ์ครับใช้คำว่าถ้าเกิดว่าน้องดูแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงมากเลยไอ้สิบพฤติกรรมที่ที่ที่เราดูไปแล้วเนี่ยมันมันมีความเสี่ยงมากๆเลยเราจะทำยังไงต่อดีเดี๋ยวเราท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการแนะนำให้นะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมไม่ใช่ไหม ไม่ผมถามตัวเองว่าพร้อมหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันได้เลยนะครับพฤติกรรมที่หนึ่งครับ ทำกิจกรรมหรือว่าทำงานที่ต้องใช้ระยะเวลานานๆหรือต้องมีความอดทนสูงนะครับไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับหรือหลีกเลี่ยงที่จะทำนะครับรอคอยไม่เป็น อันนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับรอคอยไม่เป็นแล้วก็ มีในเรื่องของ ไม่ยอมเข้าคิวหรือว่าเข้าคิวไม่ได้ไม่อยากเข้าคิวนะครับ ลองสังเกตดูครับพฤติกรรมว่าน้องเขามีหรือเปล่าตัวอย่างนะครับตัวอย่างก็ งานที่มันละเอียดอ่อนอย่างเช่น ทำการบ้าน ทำงานบ้านบางอย่างนะครับ ที่มันจะต้องใช้ความละเอียดอย่างเช่นต้องเช็ดถูนะครับต้องเก็บของนะครับอันนี้ก็อยากไม่ไม่ไม่ค่อยอยากทำนะครับ ทำการบ้านนี้ชัดเจนพอสมควรนะครับบางทีมันจะต้องนั่งทำการบ้านต้องทำให้เสร็จไปทีละข้อมีอยู่สิบข้อยี่สิบข้อก็เริ่มไม่อยากทำนะครับรอคอยไม่ได้รอคอยไม่เป็น อันนี้อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าไม่สังเกตในเด็กในเด็กเพราะว่าเด็ก ในวัยเด็กจริงๆก็ก็ซนนะครับการรอคอยของเด็กจริงๆเนี่ยก็ บางทีก็ต้องรอคอยด้วยการเดินเล่นไปมานะครับหรือ บางทีอยู่ไม่นิ่งนะครับรอแล้วอยู่ไม่นิ่งจริงๆแล้วการไม่รอคอยเนี่ย พอบอกให้รอแล้วเนี่ยเด็กก็จะเริ่มมีอาการโมโหนะครับไม่ค่อยพอใจที่จะต้องมานั่งรอนะครับมีพฤติกรรมที่มัน แปลกอย่างเช่นเรียกร้องความสนใจ นะครับ มีส่งเสียง นะครับบอกว่าไม่รอไม่เอาจะเอาตรงตรงเวลานั้นนะครับ ร้องห่มร้องไห้ส่งเสียงดังกรี๊ดนะครับไม่อยากรอนะครับ กลุ่มนี้ก็อาจจะสังเกต ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้ามีพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้ นะครับเรื่องของการเข้าคิวก็อาจจะเห็นไม่ชัดเช่นเดียวกันแต่ว่า จะแนะนำว่าบางทีพาเด็กออกไปนอกสถานที่หรือแม้แต่การเข้าคิวในบ้านนะครับเด็กไม่อยากเข้าคิวเด็กต้องมาก่อนเสมอต้องทำก่อนเสมอต้องทำให้เสร็จก่อนเสมอ นะครับ ผมยกตัวอย่างต่อคิวเข้าไปห้องน้ำนะครับต่อคิวแปรงฟัน พ่อกำลังแปรงฟันอยู่เลยจะจะต้องตามด้วยแม่แม่จะแปรงฟันต่อจากพ่อแล้วที่เหลือก็จะต้องเป็นตัวเองละแต่ว่าตัวเองรอไม่ได้ก็พยายามจะลบเล้านะครับมีพฤติกรรมต่างๆที่บ่งบอกถึงว่าผมไม่เข้าคิวนะผมไม่รอนะแล้ว ผมยังต้องแปรงก่อนทุกคนให้ได้เลยให้เสร็จก่อน ก่อนจะไปข้อต่อไปนะครับข้อเมื่อกี้อาจจะหนักไปนิดนึงนะครับก็หลังจากที่ ข้อต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะพยายามจะสรุปให้มันสั้นลงกว่านี้แล้วก็มีตัวอย่างพฤติกรรมที่ให้มันสั้นกว่านี้นะครับก็ เดี๋ยวลองนึกไปย้อนหลังไปนะครับเอาใกล้ๆก่อนก็ได้นะครับเอาใกล้ๆก่อนว่ายังไม่จำเป็นต้องหกเดือนหรอกเอาใกล้ๆก่อนในช่วงประมาณสามหรือสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันครับว่ามันเกิดเยอะหรือเปล่า นะครับก็ อันที่สองนะครับ อาการที่สองพฤติกรรมที่สองก็คือพฤติกรรมที่ขาดความรอบคอบไม่รอบคอบเลยนะครับมีความขี้ลืมนะครับขี้ลืมสูงมากๆนะครับมีความที่ ทำของหายบ่อย นะครับอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างพฤติกรรมยังไงไม่รอบคอบก็อย่างเช่นทำงานทำงานเละๆทำงานล้นๆหรือทำถ้าเป็นขี้ลืมเนี่ยขาดขาดเกินเกินทำงานแบบข้ามข้อข้อนี้ไม่ได้ทำข้อนั้นลืมนะครับหรือ เวลาให้ทำใช้ไปให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แหมเอาละครับ ไม่รอบคอบทำนั่นตกทำนี่ตกลากของไปกับพื้นลากไปลากมาพฤติกรรมดูเคลื่อนไหวที่มันแบบไม่รอบคอบไม่มีความปลอดภัยนะครับ อ่าขี้ลืม เอาของวางไว้นะครับเดินไปเดินมาลืมแล้วว่าตัวเองเอาของวางไว้ที่ไหนเก็บของไว้ที่ไหน นะครับ เคยไหมครับเล่นซ่อนของกับลูก เคยไหมครับ แล้วหาของนั้นไม่เจออีกเลยมีไหมครับ ลองนึกดูก่อนนะครับอาจจะมีนะอาจจะมีแต่แต่มันไม่ได้เป็นอาการนะครับที่จะบ่งบอกว่าเป็นสมาธิสั้นแต่ถ้ามันเกิดบ่อยอ่ะสมมุติเราเล่นในสามสัปดาห์สี่สัปดาห์เราเล่นประมาณสิบครั้งอ่ะ เอ๊ะเราหาไม่เจอทั้งสิบครั้งหรือหาไม่เจอ เจ็ดแปด ครั้งมันก็มากเกินไปนะครับที่เด็กจะขี้ลืมเกินไปนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของทำของหายบ่อยอันนี้ส่วนใหญ่จะเจอที่โรงเรียนหรือเวลาเราไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยเวลาให้ถือของอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เออเอาของไปไว้ไหนไม่รู้นะครับหายไปไหนไม่รู้ไปโรงเรียนนี่ยิ่งชัดเลยครับกล่องดินสอกลับมาเนี่ยไม่เคยครบ <laughs> แก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำเนี่ย เปลี่ยนไม่ซ้ำวันเลยครับเพราะว่า ไม่รู้ไปไว้ไหนที่โรงเรียนไม่ได้เอากลับมาด้วย นะครับ หรือ หรือบางทีเป็นอาการที่แปลกๆที่ไม่เคยเจอครับอันนี้อันนี้นี่ผมเล่าจากประสบการณ์ก็ กลับมาบ้านครับ รองเท้าที่เอากลับมาเนี่ย ไม่ซ้ำครับ อาจจะยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละแต่ไม่ซ้ำเลยครับรู้เลยว่าไม่ไม่ใช่ของลูกเรา นะครับก็คือเจ้าตัวจำไม่ได้เองอะว่ารองเท้าตัวเองอยู่ตรงไหนในชั้นทั้งทั้งที่เขียนชื่อนะครับทั้งทั้งที่เขียนชื่อติดไว้ ตอนกลับบ้าน มันเหมือนของตัวเองก็เอากลับ การที่สามครับหรือพฤติกรรมที่สามนะครับ ไม่มีสมาธิจดจ่อกับงานหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่หรือกิจกรรมที่ทำอยู่นะครับแล้วก็มีมีความที่วอกแวกง่ายนะครับผมยกตัวอย่างกิจกรรมให้เห็นภาพนะครับอย่างเช่นตอนทำการบ้านเนี่ย รู้สึกว่าทำการบ้านเนี่ยทำไมต้องไปเหลียวมองดูนู่นนี่นั่นตลอดเลยคุณพ่อเปิดทีวีอยู่ข้างหลังต้องเหลียวไปดูแล้วเสียงทีวีมันดังใช่ไหมครับ คุณแม่ทำของตกก็ต้องเหลียวไปดูแล้วของตกนะครับก็ไม่ได้โฟกัสหรือว่ามีสมาธิจดจ่ออยู่กับการบ้านที่ทำอยู่บนโต๊ะเลย อาการที่สี่ครับ เล่นเสียงดัง นะครับ ทำกิจกรรมเงียบๆไม่เป็น นะครับ ไม่รู้กาลเทศะ อันนี้อธิบายค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าลองสังเกตดูครับบางทีเรามีของเล่นชิ้นหนึ่งที่มันจะต้องใช้สมาธิในการเล่น อย่างเช่นการต่อเลโก้หรือการต่อ การเล่นการเล่นพวกไดโอรามาคือเอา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 แบบเอาของเล่นมาแล้วก็ทำเป็น role play เล่นกันนะครับก็ ต่อเป็นฉากเป็นฉากนะครับก็ เล่นไม่เป็น เล่นเงียบๆไม่ได้นะครับก็จะต้องส่งเสียงดังให้เราเห็นว่าโอ้ยใหญ่มากอีชานะครับก็ต้องมีเสียงมี sound effect มาส่งเสียงดังตอนเล่นนะครับ ทั้งที่กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ควรจะทำเงียบๆนะครับ หรือแม้แต่ วาดรูปหรือ ทำการบ้านเขียนกอไก่ อู นะครับ มี sound effect ส่งเสียงดังขึ้นมาไม่รู้กาลเทศะไม่รู้กาลเทศะยังไงเล่นเล่นเล่นของเล่นอยู่ เตะของเล่นใส่ผู้ใหญ่ คุณตาเดินผ่านคุณยายเดินผ่าน ขว้างของเล่นใส่โยนของเล่นใส่นะครับเป็นการเล่นที่ไม่รู้กาลเทศะ พฤติกรรมที่ห้าครับ ชอบพูดโพล่งครับ ชอบพูดแทรกนะครับ ชอบพูดหรือชิงตอบก่อนที่จะฟังคำถามจากผู้ใหญ่หรือว่าฟังคำถามจากคนอื่นเสร็จนะครับตัวอย่างพฤติกรรม ง่ายๆเลย เอ๊ะทำไมวันนี้ ทำไมน้องชอบเถียงจังเลย เถียงคำไม่ตกฟาก ลองวิเคราะห์ดีๆครับ การเถียง หรือการให้เหตุผลเนี่ย เราควรจะต้องรับฟังเหตุผลของอีกฟากหนึ่งก่อนให้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนแล้วเราถึงจะค่อยเถียงกลับหรือตอบกลับนะครับพฤติกรรมการพูดแทรก ผมกำลังพูดอยู่นะครับ กำลังจะอ้าปาก สองสามคำน้องพูดแทรกกลับมาทันทีนะครับ แล้วมันเกิดบ่อยครับมันเกิดบ่อยแล้วเกิดกับทุกคนด้วยนะครับเกิดกับคุณครูเกิดกับแม่เกิดกับพ่อ นะครับ พูดโพล่งหมายความว่าไงพูดโพล่งคือจู่ๆก็ พูดขึ้นมา พูดเสียงดังขึ้นมานะครับ เจอแม่โมโหแม่พูดโพล่งเสียงดังขึ้นมาบอกแม่ไม่เอาอันนี้จะเอานั่นนี่นะนะครับ อ่าอีกอันนึงจะเป็นเรื่องของ ชิงตอบก่อนอันนี้ก็ชัดเจนครับเหมือนพูดแทรกเนาะคือบางทีเราถามคำถามเนี่ย เขาก็จะมีคำตอบในหัวแล้วแต่คำตอบที่มีในหัวเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับคำถามเราหรอก นะครับชิงตอบก่อนนะครับเรายังถามไม่จบเลย เราอยากต้องการอะไรหรือบอกอะไรเงี้ยยังบอกไม่จบเขาจะชิงตอบก่อนหรือชิงทำก่อนเนี่ยบางทีมันมีผลกระทบกับการเรียนหรือว่าการทำงานนะครับเพราะบางที ดูโจทย์หรืออ่านงานยังไม่เสร็จแล้วเนี่ย เออคิดว่าคำตอบมันอยู่ในหัวแล้วแล้วก็ชิงตอบก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะระวังด้วยกับพฤติกรรมนี้นะครับ อาการที่หกครับ ขี้รำคาญนะครับหงุดหงิดง่าย นะครับ ตัวอย่างพฤติกรรม หัวร้อน เป็นเด็กหัวร้อนนะครับ เป็นเด็กหัวร้อน เป็นเด็กขี้รำคาญขี้งอนนะครับแม่พูดอะไรก็รำคาญแม่ไปหมดเลยนะครับหรือใครทำอะไรให้ก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างนะครับเกิดบ่อยนะครับแต่ถ้าไม่บ่อยถือเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าความหงุดหงิดง่ายเนี่ยความขี้รำคาญเนี่ยบางทีเราก็เป็นบางทีเราก็รำคาญเสียงดัง บางบางสถานการณ์แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะครับหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ ปรุงก๋วยเตี๋ยว ก็ไม่อร่อยหงุดหงิดโมโหตัวเองนะครับ สิ่งง่ายๆที่เราจะสังเกตพฤติกรรมพวกหงุดหงิดโมโหหรือว่าพวกขี้รำคาญเนี่ย มันเป็นมันเป็นพฤติกรรมปกติที่จะเกิดได้แต่ มันเกิดบ่อย บ่อยจน อืม ผู้ปกครองรำคาญแทนเลย นะครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า มันรำคาญแล้วลองกลับมาสังเกตพฤติกรรม เรื่องที่หกนี้ดูนะครับว่า มันมีความเสี่ยงไหม พฤติกรรมที่เจ็ดครับ เจ้าเครียดเจ้าแค้นครับ เจ้าเครียดเจ้าแค้นยังไงอธิบายก่อนพฤติกรรมเด็ก นะครับ เด็กทุกคนหรือว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเราเองเนี่ยจากภัยคุกคามหรือสิ่งต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเจ็บตัวรู้สึก โมโหรู้สึกว่าทำให้เราโง่มากๆนะครับ เราสามารถที่จะตอบพฤติกรรมนั้นกลับออกไปเพราะฉะนั้น เรามีสิทธิ์ที่จะทำ ตอบโต้ได้นะครับแต่การเจ้าเครียดเจ้าแค้นเนี่ยการตอบโต้แบบเจ้าเครียดเจ้าแค้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางทีพฤติกรรมของเด็กมีการฝังใจว่าตัวเองโดนทำร้ายมาแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้ตอบโต้เลย เก็บอารมณ์นั้นครับมาตอบโต้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมซึ่งบางที คนที่ทำหรือผู้ปกครองที่เคยแกล้งเขาไว้ตอนเช้าบางทีเราลืมไปแล้วครับแล้วจู่ๆเขามากลับมาตอบโต้เรา นะครับเพราะฉะนั้น ภาวะนี้เขาเรียกว่าภาวะเจ้าเครียดเจ้าแค้นหรือพฤติกรรมแปลกๆที่ผมที่ผมเจอมานะครับก็คือ หลังจากที่เขาถูก ทำโทษหรือว่าบางทีเราเราเราฝึกฝึกให้เขาทำอะไรสักอย่างดูแล้วเขาเกิดความผิดพลาด แล้วเรามีการทำโทษทำโทษไม่ใช่การตีนะครับทำโทษอย่างเช่น เราให้งานเพิ่ม หรือ เราให้กระโดดตบ <laughs> เพื่อเป็นการออกกำลังกายเพิ่มนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของความเจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าเครียดเจ้าแค้นเนี่ยคือ สายตาที่เขามองผมเนี่ย มันแตกต่างจากสายตาตอนที่เรากำลังเล่นกันอยู่โดยสิ้นเชิงเลยครับเขาพยายามที่จะมุ่งร้ายเพื่อจะเอาคืนให้ได้ว่าเมื่อกี้ ครูลงโทษเขา เขาจะต้องเดี๋ยวเขาจะต้องตอบกลับครูให้ได้ อันนี้คือภาวะที่เกิดเจ้าเครียดเจ้าแค้น มาเริ่มมาคุกคามเรา นะครับ บางบางบางท่านมาปรึกษาด้วยความที่บางทีเนี่ยให้น้อง ทำหรือว่าดุดุน้องเสร็จแล้วเนี่ยพฤติกรรมน้องเปลี่ยนทันทีเลย เปลี่ยนมาเป็นก่อกวนแม่ หรือ เปลี่ยนมาเป็นแบบคุกคามแม่ตามติดตามติดแม่คอยก่อกวนตลอดเลยนะครับ ก็คาดได้ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความเจ้าเครียดเจ้าแค้นของเจ้าตัวนะครับ พอดี พอดีคุณแม่ เข้าห้องน้ำครับฉุกเฉินครับก็เลยเอา ไอ้เต้ามาฝากไว้นะครับพฤติกรรมที่แปดครับพฤติกรรมที่แปดไม่ชอบทำตามคำสั่งนะครับของผู้ใหญ่ หรือ นะครับไม่ชอบตามกฎทำตามกฎกติกา นะครับ อ่าอันนี้ง่ายๆครับอ่ากิจกรรมที่มันจะต้องมีการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งมันถูกควบคุมด้วยขั้นตอนอยู่แล้ว เราถือว่าขั้นตอนนั้นเป็นกติกาที่เราจะต้องทำร่วมกัน เพราะฉะนั้น เด็กจะไม่สามารถทำ ไปตามขั้นตอนนั้นได้ครับ อาจจะข้ามบางขั้นตอนหรือขั้นตอนนี้ไม่อยากทำก็ไม่ทำนะครับ หรือจะทำตามใจฉันนะครับ สมมุติจะทำไข่เจียวนะครับ มันก็จะต้องมีขั้นตอนเริ่มจากการอ่าเตรียมวัสดุก่อนนะครับอ่าเอาไข่มาเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมส้อมเตรียมถ้วยให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นตอกไข่ครับ เอาไข่ทิ้ง แล้วถึงค่อยตีไข่หลังจากนั้นค่อยปรุง น้องยังไม่สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยครับ อันนี้ก็ต้องลองสังเกตดูนะครับ อีกอันนึงเลยคือไม่ทำตามคำสั่งผู้ใหญ่ สังเกตว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้สั่งน้องแล้วมัน ไม่ทำตาม ทำไมเขาไม่ทำตามเราอะนะครับ บอกอะไรก็ไม่เคยฟังเลย หรือ ง่ายๆครับ ภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า ยิ่งว่ายิ่งยุครับ ลองสังเกตอาการดูครับ อีกเรื่องนะครับในเรื่องของการทำ ไม่ทำตามกฎกติกาเนี่ย สังเกตง่ายๆอีกเรื่องนึงนะครับ เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเล่นอะไรกับลูกเนี่ยหรือแม้แต่เวลา พาลูกเราไปเล่นกับเพื่อนเนี่ย ลูกเราพยายามที่จะทำผิดกฎตลอดเวลาจนเพื่อนไม่อยากจะเล่นด้วยนะครับ หรือพยายามไปลบเล้าให้เพื่อนนะครับ เล่นแต่เพราะตามกติกาของตัวเองไม่ได้สนใจกติกา ที่เขาจะต้องใช้เล่นในกิจกรรมนั้นจริงๆ พฤติกรรมที่เก้าครับ จงใจก่อกวนผู้อื่นครับ หรือชอบแหย่คนอื่นไปเรื่อยเลยนะครับ อันนี้ก็สำคัญอ ชอบเป็นปกติแล้วมันจะมีลักษณะนิสัยหนึ่งนะครับของของบุคคลทั่วไปเลยนิสัย ขี้เล่นนะครับ แต่ในความขี้เล่นที่ว่าชอบแหย่หรือว่าชอบ อ่า ชอบก่อกวนผู้อื่นเนี่ยบางทีการก่อกวนน่ะมันมาไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ มันไม่ใช่เวลาเล่นก็ก่อกวนนะครับ ก่อกวนด้วยเสียง นะครับ ก่อกวนด้วยการเรียกร้องความสนใจ นะครับ ก่อกวนด้วย การ วิ่งวนไปวนมาทำให้เรารำคาญแบบนี้นะครับ พฤติกรรมที่สิบครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับ hyperactive นะครับ คือภาวะอยู่ไม่นิ่ง ก็คือมีการเคลื่อนไหวที่อยู่ไม่นิ่งตลอดเวลานะครับ มีพฤติกรรมซ้ำๆที่บ่งบอกว่ามันอยู่ไม่นิ่งอ่ะนะครับ มีการเขย่ามือ มีการขยับขา ยุกยิกยุกยิกเกาหลัง เกาหัว ขยี้ตา แคะขี้มูกเล่นนะครับ กัดเล็บไปด้วยแบบนี้นะครับ พฤติกรรมซ้ำๆที่บ่งบอกถึงสภาวะอยู่ไม่นิ่งนะครับ หรืออีกอันนึงนะครับ เปรียบเสมือนเด็กเป็นเหมือนเครื่องจักรเครื่องหนึ่งที่สตาร์ทเครื่องอยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ มีน้ำมันหรือมี energy อยู่ในตัวเนี่ยสูงมากเลย พร้อมที่จะเคลื่อนไหวทันทีนะครับ ไม่มีการยั้งคิด ไม่มีการวางแผนอะไรกันก่อน ก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวทันทีนะครับ ก็ดูแล้วมันมีอาการที่อืมเหมือนกับคนที่แบบลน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 นะครับอาอาจจะเคยดูดาราตลกมาเยอะนะครับ พฤติกรรมที่บอกว่าลนแบบอยู่ไม่นิ่ง แบบลนมีความแบบ energy สูงพร้อมที่จะเคลื่อนไหวตลอดวุ่นวาย มีขยุกขยิกอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ พฤติกรรมนะครับ ที่สงสัยว่าหรือว่ามีความเสี่ยงว่าจะเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ ผมพยายามสรุปออกมาจาก ยี่สิบเก้า item ของ สแนป โฟร์ นะครับ ออกมาเป็น สิบ พฤติกรรมคร่าวๆนะครับ ให้ท่านผู้ปกครองหรือผู้ที่สนใจเนี่ยหรือว่าคุณครูนะครับ ได้สังเกตพฤติกรรมน้องๆคร่าวๆก่อนนะครับซึ่งเกณฑ์ของ สแนป โฟร์ เนี่ยบางทีจะต้องใช้ควบคู่กับ ดี เอส เอ็ม โฟร์ นะครับ ซึ่งมีข้อสังเกตของ ดี เอส เอ็ม โฟร์ เนี่ยมีอยู่ประมาณ สามหรือสี่ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คืออาการบางข้อเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะเริ่มนะครับก่อนอายุ สิบสอง ปีนะครับ การความบกพร่องนะครับที่เกิดขึ้นหรือว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดกับสองสถานการณ์หรือสองสถานที่ขึ้นไป ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเฉพาะที่บ้านอย่างเดียวนะครับ อาจจะไปเกิดหลายๆที่ร่วมกันนะครับ แล้วก็อาการที่ผมพูดถึงเมื่อกี้พฤติกรรมที่พูดถึงขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเจอภายในหกเดือนที่ผ่านมา ย้อนหลังกันไปหกเดือนนะครับ พฤติกรรมมันเกิดนะครับ แต่ความถี่ของพฤติกรรมที่เกิดในในหกเดือนเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีพฤติความถี่พฤติกรรมที่เยอะพอสมควรนะครับ ถึงจะบอกได้ว่ามีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นะครับที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคือเริ่มกระทบกับกิจวัตรประจำวันของเด็กละ บางอย่างเริ่มหายไปเริ่มไม่อยากทำหรือไม่ทำไปเลยละเลยไปเลยนะครับ ความรับผิดชอบเด็กเริ่มหายไปเลย อะไรที่เคยทำได้ก็หายไปเลย กลายเป็นทำไม่ได้หรือทำยากหรือไม่ยอมทำนะครับ กระทบทั้งกิจวัตรประจำวันแล้วก็เริ่มกระทบกับที่โรงเรียนอย่างเช่นในห้องเรียน น้องอาจจะเริ่มแบบวุ่นวายหรือว่าเริ่มนั่งเรียนไม่ได้ หรือจดงานมาไม่ครบนะครับ จดการบ้านมาไม่ครบ ลืมของนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ พฤติกรรมที่เสี่ยงจะเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ ก็ ใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ ใน อี พี ต่อไป เราจะมาดูกันว่า ในส่วนของนักกิจกรรมบำบัดผมเองนะครับ มีการ มีเทคนิคอย่างไร หรือว่ามีมีมีหลักการมีกลยุทธ์ยังไงที่จะช่วย ในการฝึกทักษะให้กับผู้ที่เป็นโรคสมาธิสั้น นะครับ ซึ่ง อาจจะถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้สามารถเอาไปลองใช้นะครับ ลองเอาไปฝึก หรือว่าลองเอาไป ปรับ เล็กๆน้อยๆในครอบครัวได้ใน ห้องเรียนได้นะครับ ก็ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องของ อี เอฟ นะครับ หรือ Executive Function ซึ่งจะเป็น เขาเรียกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการพัฒนาทักษะของสมองในเด็ก นะครับ ก็ ไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนก็ได้ครับ ในในใน Google หรือว่าในใน YouTube ก็จะมีให้ศึกษาอยู่แต่ว่า ใน อี พี หน้าจะเป็นการพูดถึงเรื่อง อี เอฟ ครับ แล้วก็ อี พี ถัดๆไปก็จะเจาะแต่ละ item ของ อี เอฟ ว่ามันใช้ยังไง มันฝึกยังไง มันต้องเรียนยังไง แล้วแต่ละ item มันต้องเอาไปใช้ยังไง นะครับ ก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้กับช่อง Play Proud ด้วยครับ วันนี้ครับก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ พบกับผม ครูจูนครับกบ สำริดคำนวณฤทธิ์ได้ในคลิป อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ ไอ้ต่อทำไมไอ้ต่อทำไม ทำไม จ๊ะเอ๋ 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 หืม โบ๊ะโบ๊ะ จ๊ะเอ๋ ฮะเสื้อเต้าจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย